ลานข้างล่างตรงนี้ก็เป็นจัดงานนะครับ จัดงานหม่ำกับหม่ำนะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาถึงวันที่ 3 กันยายน 2567 นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบเจอกันกับผมอีกแล้วครับ เด็กบ้านนอกเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมอยู่บนชั้น 3 ของเซ็นทรัลพลาซ่าสมุทรสาคร บรรยากาศช่วงเวลาตอนนี้นะครับ 2 ทุ่มกว่าๆโดยประมาณ2 ทุ่มประมาณ2 ทุ่ม 20งานเริ่มเงียบแล้วครับ ผมเพิ่งเสร็จธุระผมก็เลยเพิ่งได้มา ไม่ทันการถ่ายทอดสดนะครับ พลาดเลยวันนี้งานนี้พลาดเลยครับนี่ครับพี่หม่ำร้านค้าร้านขายของเยอะมากครับ รวมๆทั้งหมดเกือบ 80 ร้านค้าดังๆทั้งนั้น
อร่อยสายกินสายแฟร์มีให้เลือกเพียบพร้อมชิมงำงำมัมมัมกันที่งานมัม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 ชิมชิมกินกินมัมมัมที่งานมัมมัมชิมชิมกิน
ผมมาไม่ทันแล้วครับ พี่หม่ำกลับไปแล้วครับ
มัมชิมชิมกินกินมัมมัมที่งานมัมมัมชิมชิมกินกินมัมมัมที่งาน
ชิมได้จ้าหมูยอค่ะ ลองไหมชิมได้ค่ะพี่
ขอบคุณครับ เอาพี่เขามาถ่ายรายการกันช่วงเวลาไหนนะ ช่วงที่พี่หม่ำมา บ่ายโมงเนาะ แย่เลย มาไม่ทัน ผมไปติดงานที่อื่นอยู่
มัมมัมชิมชิมกินกินมัมมัมที่งาน
คือร้านค้าร้านขายเยอะมากนะครับ เยอะมาก อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้ถุงละ100จ้า ถุงละ100ค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะพี่หมูแท่งค่ะหมูแท่งมีเส้นค่ะ ลองชิมก่อนได้เลยนะ
ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปครับ เป็นเต็นท์ที่มีลานคอนเสิร์ต เดี๋ยวผมเข้าไปครับ อีกสักครู่หนึ่งอีกสักประมาณ 5 นาทีครับ